สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zero to Profit ครับผมสำหรับตอนนี้คุยเรื่องพนักงานเหมือนเดิม แต่เป็นอีกประเด็น
อืม อืม
ก่อนหน้านี้ อี พี ก่อนหน้าเราพูดถึงเรื่องรับพนักงาน
อืมอืมอืม
ตอนนี้พูดอีกแบบพนักงานลาออก
อืม
ทำยังไง
ลาออกไม่ใช่ไล่ออก
ลาออกลาออกไม่ได้ลาออกอย่าเศร้าขนาดนั้นลาออกเอง
เออ
อืม
ก็พนักงานลาออกทำยังไงก็อาจจะต้องสัมภาษณ์เขาเนาะว่า
ว่าทำไมถึงออก
ทำไมถึงออกใช่
ใช่ exit interview อะไรอย่างงี้อ่าโอเค
ใช่ถูกเพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าสาเหตุอะไรที่เขาลาออกบางทีเขาอาจจะลาออกเพราะปัญหาส่วนตัวเขาอยากจะไปทำงานในส่วนอื่นๆที่มันไม่ได้เกี่ยวกับบริษัทเรานะคะหรือว่าเขาลาออกเพราะว่าเขามีปัญหากับเนื้องานที่ทำกับเราอันนี้เราถ้าถ้าเป็นปัญหางานที่ทำกับเราหรือปัญหากับบุคคลภายในบริษัทเราอะเราก็ควรจะรับฟังเรื่องนี้แล้วก็เอามาปรับปรุง
ครับ อือฮึ เออ อืมคือหลายคนบอกว่าก็จะออกอยู่แล้วไปฟังทำไม
อืม
เออจริงเห็นยังไงฮะคิดยังไงฮะ
รู้ว่าถ้าอยากจะปรับปรุงให้ตัวเองดีขึ้นอ่ะเราก็ต้องฟังคนอื่นด้วย
ฟัง ฟังโคตรเจ็บปวด
เออ
<laughs> เป็นคำตอบเป็นคำตอบที่ดีมากแต่ว่าเจ็บปวดมากเออเข้าใจได้นั้นมันควรถามเรื่องความรู้สึกหรือทัศนคติเพื่อจะได้อ่าโอเคอาจจะเป็นผิดที่เราส่วนหนึ่งผิดที่เขาส่วนห่นึ่งหรือจริงอาจจะไม่ได้มีใครผิดก็ได้
ใช่ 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 ใช ถูกต้อง
อาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมก็แล้วแต่คนไปนะครับอันนี้คือเรื่องแรกถามเสร็จปั๊บยังไงต่ออ่ะสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่ ใช่ อืมก็
ไปแน่ไม่ไม่ล้างไม่อยู่อ่ะล้างไม่อยู่ไปแน่นอน
ไปแน่ ลังไม่อยู่อ่าแน่นอนนะคะอย่าลืมขอจดหมายลาออกอย่างเป็นทางการจากพนักงานคนนั้นเพราะว่าจดหมายลาออกเนี่ยมันเป็นหลักฐานนะคะพี่หนอมว่าเขาเนี่ยยินยอมสมัครใจที่จะลาออกจากเราจริงๆไม่ใช่ว่าเราไล่ออกหรือว่าแบบอยู่ดีแบบให้ออกโดยที่ไม่มีเหตุผล
ครับ อืม อ่าเพราะไม่งั้นมันจะมีเรื่องของการไปฟ้องใช่ไหม่ไปฟ้องกรมกระทรวงกระทรวงกรมแรงงานศาลแรงงานอะไรแบบนี้ได้
ใช ถูกต้อง ใช่ถูกต้องอาจ
อือฮึก็ต้องขอหลักฐานให้ชัดเจน
ใช่ถูกต้องขอหลักฐานมาให้ชัดเจนซึ่งมันอาจจะเป็นแค่จดหมายแผ่นเดียวแต่แต่จดหมายเนี้ยมันมันมีประโยชน์ในการโปรเทคบริษัทได้ว่า
อือฮึ
สุดท้ายถ้าเขาไปฟ้องว่าเขาโดนไล่ออกไม่ได้จ่ายค่าทดแทนสวัสดิการหรืออะไรเราก็มีจดหมายตัวนี้ว่าอ้าวก็เธอมาบอกฉันเองว่าเธอกำลังจะออกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้องอ่าเพื่อยืนยันว่าเป็นการลาออกด้วยตัวเองแล้วก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินชดเชยตามหลักของกฎหมายเพราะว่าอันนี้เป็นความประสงค์ของเจ้าตัว
อืม ใช่ ใช
นะครับอ่ะเรียบร้อยได้คุยแล้วเอกสารมาแล้ว
่ อืม
ยังไงต่อหาคนใหม่เลยไหม
ก็ก็แล้วแต่เรานะว่าจะหาคนใหม่ไหมหรือว่ายังจะจ้างฟรีแลนซ์ไปก่อนหรือว่าจะทำยังไงดีเอางานมาทำเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหน
อืม สำหรับคนที่สนใจอบรมบัญชีออนไลน์กับ ซี พี ดี Academy ง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกรอกโค้ด ซี พี ดี สิบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนจ่ายเงินนะครับ
แต่ว่าสุดท้ายถ้าสมมติว่ามีทีมอยู่แล้วทีมอ่าหรือคนใหม่มาเขาจะต้องรับผิดชอบก็ต้องมีช่วงต่องานกัน
อือฮึ ครับ อือฮึ
ช่วงต่องานว่างานที่เหลือคืออะไรงานที่ทำอยู่คืออะไรเราจะส่งต่อให้คนต่อไปยังไงบ้าง
อืม
นะคะแต่ส่วนตัวนุชอะอาจจะมองว่าแบบเหมือนคนเก่าที่ออกไปแล้วมีคนใหม่มาต่อนุชอาจจะมองว่าแบบ อาจจะไม่ให้เขาคุยกันตรงๆโดยตรงเลย
อืมทำไมอ่ะ
เออถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ไม่ดีนะ
อ๋อโอเคจะเผื่อโดน
เออ ใช่ เพราะว่าคนคนใหม่ก็จะรู้สึกใช่คนใหม่ก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่งถ้าถ้าคนเก่าไปเล่าเรื่องที่เราแบบ
อ่าโอเคมันก็เป็นเรื่องเล่าอีกแบบหนึ่งอีก อืม แต่
เออไม่รู้จริงหรือเปล่า
ส่วนใหญ่คนเก่าไม่ค่อยเล่าอ่ะไอ้คนรอบๆอ่ะ
<laughs>
<laughs> ส่วนใหญ่พี่ว่าคนรอบๆไปเล่าเออแต่ว่าเข้าใจได้ก็คือความหมายก็คือถ้ามันไม่สวยหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องพยายามสกรีนให้ปัญหามันน้อยที่สุด
เออ เออ อืม ใช่ถูกต้องอะค่ะนอกจากที่จะส่งต่องานกับทีมงานเราต้องส่ง
อืม
แจ้งลูกค้าด้วยนะว่าพนักงานคนนี้ ลาออกแล้วนะอะไรเงี้ยจะมีคนใหม่มาดูแลแทนนะคะไม่งั้นลูกค้าจะเข้าใจผิดว่าเขาจะต้อง contact กับคนนี้ตลอดไปนะคะ
ครับ โอเค
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือแจ้งซัพพลายเออร์หรือบุคคลที่สามที่เกี่ยวข้องกับพนักงานคนนี้ก็แจ้งให้เรียบร้อยค่ะ
อ่าแล้วก็มีอะไรต้องเคลียร์อีกไหมนอกจากแจ้งละเรียบร้อยทุกอย่างอ่าออกจากระบบละของเราละเรียบร้อยเราต้องต้องเช็คอะไรอีกไหม
อืม เออเออเออ คืนทรัพย์สินบริษัท
ถ้ามี
ใช่ถ้ามี
มือถือโทรศัพท์
notebook
notebook อะไรต่างๆที่ที่เราให้เขาไว้
ใช่ ใช่
ครับ
นุ้เคยไปทำงานต่างประเทศอะวันสุดท้ายที่ออกอะเขาจะลบ
อืม
contact ทุกอย่างในมือถือเราไปเลย
contact เราแต่มือถือคือมือถือที่เขาให้เราใช้ใช่ป่ะ
ใช่
อ่าโอเค
มือถือที่เขาให้เราใช้อ่ะเขาก็จะแบบเหมือน delete everything ที่แบบมันอยู่ในในมือถือ
อ่า อ่าฮะ
ของเราไปเลยโดยโดยการใช้โปรแกรมของเขานะ
โอเค
เออนั่นแหละแล้วก็พอ พอพนักงานแบบที่ออกไปอ่ะเขาไม่ได้มี contact กับลูกค้าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะช่วย protect ในเรื่องของความลับของธุรกิจหรือว่าเรื่องของอะไรที่แบบมันควรจะอยู่ในธุรกิจเท่านั้นนะ
โอเคอ่าก็ก็เคลียร์ทุกอย่างไปซึ่งอันนี้อันนี้เป็นโทรศัพท์เราหรือโทรศัพท์เขานะของนุชนะ
ให้เราได้ อืม ถ้าเป็นโทรศัพท์เราก็มันก็จะหายไปเลย
อ๋อก็คือเขาใช้ทุกอย่างดึงดึงหมดไป
ใช่ถูก
โอ้สุดยอด
ถ้าโทรศัพท์เขาก็คืนเครื่องของเขาไป
ก็คืนเครื่องไปอ่ะก็จบไปใช่อ่าแต่ก็นั่นแหละก็คือเป็นการ
ใช่ถูก อืม
protect ข้อมูลทั้งหลายแล้วกลัวหลุดกลัวอะไรพวกนี้อ่าสินทรัพย์ทุกอย่างคืนทั้งหมดละ
ใช่
ถ้าเป็นอ่ะกลับมาที่เมืองไทยต้องแจ้งอะไรต่อไหม
ประกันสังคม
อ่าโอเคประกันสังคมอีกอันหนึ่งนะฮะ
อ่า ภายในสิบห้าวันนะคะหลังจากของเดือนถัดไปหลังจากที่เขาออก
อ่าก็คือสิ้นเดือนที่เขาออกภายในสิบห้าวันต้องต้องแจ้งให้ทราบว่ามีการออกไปเขาก็จะไปขึ้นต่อที่อื่นจะอะไรก็เรื่องของเขา
อืม แจ้งให้ทราบ ใช่ถูกต้อง
นะครับเพราะเราไม่ต้องนำส่งแล้ว
ถูกต้อง
ประมาณนี้ นี่คือทั้งหมดที่ต้องทำเอาจริงมันดูฟังดูไม่ยาก
ค่ะ อืม
หมายว่าฟังดูไม่ยากในขั้นตอนจริงๆขั้นตอนสิ่งที่ยากที่สุดคือการพูดคุยกันมากกว่าถ้าในมุมนี้นะครับแต่ว่าในมุมอื่นก็จัดการเคลียร์ทุกอย่างให้เรียบร้อยมีสวัสดิการมีของมีอะไรก็เคลียร์กันไปนะครับก็หวังว่าตอนนี้จะทำให้เห็นภาพเรื่องของการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของการลาออกพนักงานนะครับไว้ใช้งานสำหรับเจ้าของธุรกิจหรือว่านักบัญชีต่างๆที่ต้องใช้เรื่องนี้นะครับผมแล้วพบกับเราสองคนครับได้ในตอนต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง อืม สวัสดีค่ะ